ฮัลโหล test test ดีค่ะทุกคน ก็จากปกคลิปทุกคนก็ไม่ต้องตกใจนะคะเราจะไม่ได้มาแบบว่าประกาศเลิกทำช่องหรืออะไรนะคะ แค่ว่าอยากจะมาอัปเดตชีวิตตรงนี้ให้ฟังหน่อยนะคะ คือเขาว่าลังเลใจมาสักพักแล้วนะคะว่าจะเล่าให้ทุกคนฟังดีไหม เพราะว่าจริงๆแล้วมันคือเรื่องส่วนตัวของ ivy นะคะ ที่ไม่ใช่ชื่อ ivy อะแต่ว่าเขารู้สึกว่าถ้าเกิดเขาไม่เล่าให้ฟังแล้วอยู่ๆก็หายไปทุกคนอาจจะงงนะคะ แม้ว่าทุกคนจะอาจจะไม่ได้คิดอะไรก็เถอะก่อนอื่นแน่นอนนะคะว่าเขาก็อยู่ในช่วงหมดไฟจริงๆนะคะทุกคน แล้วก็เอ่อมันเป็นผลพวงมาจากช่วง สามเดือนสุดท้ายของปีที่แล้วนะคะ ที่ เขาเจอเหตุการณ์จริงๆเจอเหตุการณ์หลายอย่าง แต่ว่าที่มันส่งผลเอฟเฟกต์เลยเนี่ย มันมีเรื่องหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ ให้พูดตรงๆก็คือ ivy อกหักนะคะ ก็จะไม่ลง detail เยอะแล้วกันว่า เลิกเพราะอะไรเกิดเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างงี้คือก็ ไม่ไม่จำเป็นต้องพูดหรอกนะคะ แต่ก็คือ ก่อนหน้านี้ ivy นะคะ มีแฟนที่คบกันมานานมากเอ่อก่อนที่จะมาทำช่องนี้อีกนะคะ ก่อนที่จะมาเป็น VTuber Azureivyy แบบทุกวันนี้นะคะคบกันมานานมากใช้ตัวเลขว่า สาม ปีขึ้นไปแล้วกันนะคะ เป็นระยะเวลาที่นาน มากพอที่จะ ผูกพันแล้วก็ทำให้เขารักคนนั้นมากเลยนะคะ แล้วคนนั้นก็คือคนที่ support การตัดสินใจของเขาทุกอย่าง การทำช่อง มีมาเล่นเกมด้วย มีมา ทักทายนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเป็นคนที่ support เขาดีมากนะคะ อยู่ด้วยกันมาไม่ว่าจะ ปัญหาอะไร มีความสุขอะไร อะไรอย่างเงี้ย คือเราอยู่ด้วยกันมาตลอดนะคะ แต่ว่า สุดท้ายเราก็เลิกกันนะคะ ด้วยการตัดสินใจของเขา <laughs> ไม่ใช่เขา เขาอะก็เคารพการตัดสินใจนะคะ แต่ก็คือมันก็เหมือนกับโลกของเขาเนี่ยมันพังทลายเลยนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าคบกันมาค่อนข้าง ไม่ใช่ค่อนข้างมันนานมากเลยนะคะ มันก็เลยทำให้ช่วงนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ทำคลิปหรืออะไรเลยนะคะ อาจจะไลฟ์แค่อย่างเดียวมาไลฟ์อาทิตย์ละครั้ง แค่ประคองให้ช่องมันได้มีอะไรลงต่อแค่นั้นเองนะคะ แต่จริงๆคือจิตใจเขาไม่ไหวเลย ไม่ไหวจริงๆนะคะ บางอาทิตย์ก็ไม่ไหวด้วยนะ มันค่อนข้างเอฟเฟกต์กับเขาพอสมควรเลยนะคะ จริงๆวาเลนไทน์ปีนี้นะคะ เขาตั้งใจจะเปิดตัวนะ แบบเปิดตัวเราสองคน เพราะว่าเขาก็คิดว่าคนนี้น่าจะเป็นคนสุดท้ายในชีวิตของเขาแหละ แต่ว่านั่นแหละค่ะ มัน ไม่เกิดขึ้นแล้วนะคะ พอผ่านช่วงที่ โลกถล่มฟ้าทลายไปนะคะ ก็ เหมือนเขาต้องเริ่มต้นใหม่อะเริ่มต้นตั้งสติใหม่แล้วก็ เหมือนที่เคยคิดว่าจะทำอะไรกับช่องก็คือลืมไปหมดเลยนะคะ จริงๆก่อนหน้านี้เขา plan ไว้เยอะมากนะคะ ว่าเขาจะทำอันนี้ทำอันนั้นทำอันนู้นแต่คือ เขาลืมหมดเลยนะคะ หลังจากที่ โดนมรสุมทางนั้นไปนะคะ มันก็เลยเหมือนกับแบบว่าตอนทำช่องเนี่ยมันมันต่อไม่ติด เลยเหมือนพุบๆโผล่ๆมาบ้างไม่บ้างนะคะ เพราะว่า เอาตรงๆคือ มันมันเหมือนเขาต้อง ตั้งสติใหม่อะต้องนับหนึ่งใหม่นะคะ ก็เลยหมดช่อง เอ้ย <laughs> อะไรวะ หมดไฟกับการทำช่องพอสมควรนะคะ แล้วก็นอกจากเรื่องนั้นก็คือเขาอยู่ในช่วงสอบนะคะ เขาจะไม่บอกหรอกกันว่ามันสอบอะไรนะคะ แต่ว่า ให้ทุกคนรู้ว่ามันเป็นการสอบที่สอบเพื่อให้ชีวิตเขาได้ก้าวต่อไปแล้วกันนะคะ เป็นชีวิตที่ก้าวต่อไปของ ivy นะคะ แล้วมันต้องอ่านหนังสือค่อนข้างหนัก มันก็เลยแบบต้องแบ่งเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับน้องๆหลายคนอาจจะคิดว่าไม่เห็นเป็นไรเลยสอบปลายภาคผมไม่อ่านหนังสือผมยังเข้าสอบได้ คือคุณน้องคะ นั่นมันสอบมัธยมประถม ที่เขาสอบอันเนี้ยมัน เหนือกว่านั้นเยอะนะคะ คือมันไม่ได้เป็นสอบที่วิเศษวิโสหรือว่าแบบ สอบชิงทุนล้านหนึ่งอะไรอย่างนั้นหรอกนะคะ แต่ว่ามันเป็นการสอบที่มันไม่ใช่เลเวลจริงจังแค่ประถมมัธยมที่สอบกลางภาคปลายภาคเก็บคะแนนแล้ว get ไหม ดังนั้นเราเอาประสบการณ์ตรงนั้นมาเปรียบเทียบไม่ได้เนาะ อันนี้คือเขาพูดดักไว้ก่อนเลยนะคะ ถึงมันต้องมีคนคิดแน่ นอกจากนั้นเขาก็ยอมรับด้วยนะคะว่าเขาติดเกมหนึ่งก็คือ <laughs> Soul Land New World นะคะ ซึ่งเขาก็เคยไลฟ์อยู่ จริงๆมันก็เป็นเกมที่ก็คือเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เกมหนึ่งเนาะ แต่ว่า มันเป็นเกมจากเมะที่เขาชอบมากๆนะคะ ก็เลยทำให้เขาก็ติดเกมนั้นด้วย แล้วมันก็มี routine ของมันมีใครที่เล่น เอ็ม เอ็ม อาร์ อ่า เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ก็น่าจะพอรู้นะคะ เกมเก็บเวลเป็นยังไง แล้วมันก็มีสังคมของมัน เขาก็เลยเหมือนแบบ เหมือนเขาอยู่ในสังคมนั้นระดับหนึ่งแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยแบบว่า เอาเวลาไปแบ่งตรงนั้นด้วยนะคะ แต่ overall ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือสรุปได้เลยว่าเขาก็แค่หมดไฟแหละค่ะทุกคน ไฟใช้คำว่าหมดไม่ได้ ใช้คำว่าไฟมันมอดแล้วกันนะคะ เหมือนกับว่าเขาเองก็ยังจัดการตัวเองไม่ดีเท่าไหร่ แล้วยิ่งเขาเห็นว่าตัวเอง plan คอนเทนต์แล้วตัวเองก็ไม่ได้ทำตามที่ตัวเองตั้งใจ มันทำให้เขารู้สึกไม่ค่อยดีนะคะ ก็เลยคิดว่า อืม เขาคงจะหายไปสักพักหนึ่งนะคะ คลิปที่ตั้งใจลงอย่างตอนนี้เล่น Poppy Playtime ก็ บอกไม่ได้ว่าจะอ่าลงเมื่อไหร่นะคะ แต่ตั้งใจว่าจะลงเรื่อยๆเท่าที่ตัวเองไหวสำหรับใครที่ติดตามเขามาก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เป็นกำลังใจ ชื่นชอบในตัวเขานะคะ ขอบคุณมากจริงๆ คือ ทุกคนยังเป็นสาเหตุที่ เขา ไม่ได้จะเลิกทำช่องนะคะ เขาก็ยังอยากจะทำต่อไปเรื่อยๆ แต่แค่ว่าตัวเขา <laughs> ivy นะคะ คงต้องขอช่วงเวลาในการจัดการตัวเองสักระยะหนึ่งนะคะ แต่ที่ตั้งใจคือไม่ไม่พ้นช่วงมีนานะ คืออย่างน้อยขอแบบช่วงนี้เขาไปจัดการตัวเองก่อนนะคะ เขาไม่ได้หายไปเลยนะ เขาแค่แบบว่าอาจจะไม่ได้มีเป็นคอนเทนต์ official แบบเป็นตารางเหมือนเดิมอะไรเงี้ย มาลงเฉยๆนะคะ ถ้าอยากจะมาก็มา อยากจะไปก็ไปอะไรประมาณแบบนี้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ เขาก็แค่คนหนึ่งอะค่ะ ก็ขอตั้งตัวก่อน ถ้าคิดถึงเขาก็สามารถเข้า Discord มาทักทายได้เสมอนะคะ เพราะว่าคนใน Discord ก็จะมีคุณคณะมีคนอื่นๆ มาช่วยคุย ถ้าเกิดคุณเหงาๆก็เข้ามาคุยได้นะคะ แต่แค่ว่าอาจจะเป็นการพิมพ์คุย <laughs> ไม่ใช่เข้าไปคุยอะไรอย่างนั้นนะคะ ก็เออทักทายได้นะคะ ถ้าเกิดเจอเขาเล่นเกมอยู่แล้วเข้ามาเล่นด้วยก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะคะ จริงๆ ตอนนี้ที่ทำคลิปนี้ก็คือไม่ได้คิดว่าจะไม่ไลฟ์เลยนะคะ แค่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นตารางจริงจังเหมือนแต่ก่อนแล้วแค่นั้นเองนะคะ คือถ้าเขาจะมาก็มาจะไปก็ไปอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะ วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณนะคะ ตอนนี้ก็ไปค่ะทุกคน